แจ็คโคตรซิ่งนะฮะหนึ่งพฤษภาคมนี้ครับผมครับผมที่นี่พระจริงครับผมพระปลอม พระปลอมนี่คือโกนหัวกินเหล้าบนเวทีได้
คนไม่ชอบ จะพูด เธอไม่ชอบไปหนึ่ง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  ไปหนึ่ง อันนี้ขายแก้วเท่าไหร่ เท่าไหร่แม่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
แล้วหมดยังไม่หมดเลยเหรอ เนี่ยโถเอาไม่ได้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  เนี่ยคือผมบอกเลยว่าผมเห็นอะไรแบบนี้พวกเราเป็นคนใจบุญครับเห็นพวกเราดูเหมือนพิตฐานบ้ากาม แม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่แม่เอาเอาไปนี่ก่อนเอามานี่แก้วละยี่สิบใช่ไหม ทั้งหมดนี่กี่แก้วเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ
โอ้โหสุดยอดเลย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดแก้วผมสงสารไม่งั้นแม่เดินอีกนานไอ้ไอ้แจ๊คมึงเดินไปขายแม่ไป เดี๋ยวนะแก้วเท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สองยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบร้อยยี่สิบร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปดสองร้อยสองร้อยยี่สิบสองร้อยมึงขายให้ได้พันหนึ่งอะ
มึงสแกนมือถือกูไปเลยไวกว่าแม่สัส
สู้เขาน้องรัก
น้ำแดงน้ำแดงมาแดงมา น้ำแดงมา อ่ะแก้วแรกก็เลยทีเดียวอ่ะน้ำนี้นะครับเป็นน้ำแดงนะครับกินแล้วชุ่มฉ่ำเพิ่ม
ชุ่มชอบ เฮ้ยคนขายพูดชัดๆดิ
ชุ่มฉ่ำ
เออไปชุบชออะไร
ตื่นเช้าครับพ่อพี่น้องครับอ่ะ
ไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ย
น้ำแดงนะครับน้ำแดงนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า water red ครับพ่อแม่พี่น้องครับคนไหนอยากได้นะครับแก้วแรกเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทครับแก้วแรกหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทมีใครซื้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขายแบบนี้มันดูธรรมดาแจ๊ค
อืม
ขายที่ใครก็ขายได้ ขายแบบลุงยอด ขายแบบลุงยอด
นัตถิธัมมัง สมะพลัง สังฆังหีติ
หีติ
เอาวันนี้ อาจารย์ยอด ก็เดินผ่านไปผ่านมานะ เห็นคนในวัดนี้เนี่ย น่าจะต้องการน้ำแดงสักหนึ่งแก้ว
หิวไหมจ๊ะ
หิวจ้า
เฮ้ย สมาธิดีขายของอ่ะ
อ้าว
เออ
แล้วคุณมาทำอะไรเนี่ย
เอ้าผมมาออกไอ้นี่ชิงช้าสวรรค์ ไม่เกี่ยว
ผมจะขายน้ำ
เรื่อง
ไอ้เหี้ยมาเข้าล็อกนี้ได้ไงเนี่ย มึงนี่เก่งนะเนี่ย
เอาขาย
ไอสัตว์เราก็เคิร์ไม่เก่งด้วย หนึ่งร้อยบาทนะครับขอบคุณสาธารณชนทั้งหลายนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปหน่อยอ่ะโอเคได้ครับหันกล้องหน้ากันเลยพี่ อ่ะขอให้ร่ำรวยนะหนึ่งร้อยบาทให้มาตรงนี้ขอให้กลับคืนไปหนึ่งร้อยล้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดว่าไง
อ่ะ ก็ให้มาหนึ่งร้อยให้กลับคืนไปหนึ่งร้อยล้าน
โอ้โห
มึงมึงคิดว่ามึงพูด
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ตั้งแต่โกนหัวนี่ไปใหญ่แล้ว
ก็ พี่เขามีน้ำใจไม่มีใครซื้อเลยเข้าใจบางคนเงินเขาไม่พอใช่ไหม
ก็รู้แล้วถ้าร้อยล้านมึงมีปัญญาให้เขาไหม มึงมีปัญญาให้เขาไหมแจ๊ค
ก็เขาให้มาร้อยหนึ่งเขามีน้ำใจกูอวยพรให้เขาไป
ก็ใช่ไงถ้ามันเป็นร้อยล้านมึงเอาที่ไหนให้เขาฮะ มึงไม่ถึงเหรอ ฮะไอ้ยี่นี่ให้ไม่คิด มึงบ้าเปล่า
โอเคพี่ให้ผมมาร้อยหนึ่ง กลับคืนไปสี่สิบพอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไก่สัตว์นี่เขาไม่ให้อ่ะ
อ่ะฮากันซะ
ขอบคุณครับ ครับ อืม ครับผมอันนี้เพียวๆเลยใช่ไหมกิน
อ๋อน้ำหอมชาแนลเพียวๆ
เราเพียว
เออ อ่ะ
แล้วที่เหลือ
ฮะ
ที่เหลือ
แก้วละร้อยแล้วให้แม่ค้าเข้าไปจบๆไป
เฮ้ยนี่นี่นี่
ๆอ่านี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ โอ้โห
มา
พันแปดได้ไหม
ขึ้น ขึ้นมาซื้อบนเวทีเลยมา มามาขึ้นมาขึ้นมามาขึ้นมาซื้อบนเวทีเลยครับ
เอาขึ้นมา
วางนะวางสง่าสง่า
ขอบคุณมาก ขอบคุณนะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ขึ้นมาเลยครับอาทางสตาฟพาขึ้นมาเลยหนึ่งร้อยบาทแก้วนี้ถือว่า exclusive มากแล้วก็เงินทั้งหมด เราให้แม่ค้าด้วย
ไอ้แจ๊คแล้วทำไมทีเมื่อกี้ลุงคนเมื่อกี้มึงไม่ให้ขึ้นมาซื้อใกล้ๆอ่ะ
อะไรนะ
ทีเมื่อกี้ไม่ให้มึงซื้อใกล้
อ่า
คนไหนอ่ะคนเมื่อกี้เหรอ
ๆคนเออ
คนเมื่อกี้เนี่ย
ที่ผายมึงเอามาตีโคมแฝกแล้วไงล่ะ เออก็รู้อยู่พวกเราบ้าผู้หญิง
บ้ากุ้งกิ้ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับได้ถ่ายรูปกับ พวกเราด้วยนะฮะแล้วก็ มอบเงินนี้ให้กับแม่ค้าด้วยจะไม่เหนื่อยอ่ะ แม่เอาแก้วเลยฮะ แม่ขึ้นมาขึ้นมาแม่อ้อมขึ้นมา exclusive เลย มามามา
โอ้โห
มีใครอีกไปกี่แก้วเนี่ย
แม่คุณเลย
ไปกี่แก้วเนี่ยกูคุยกับใครวะ
ไปแก้วเดียวไปแก้วเดียว
ฮะ
แจ๊คเลย ถ้าตอนเนี้ยมึงเห็นแบบกูอ่ะ มึงก็คงไม่ขายน้ำแล้วแหละ
จ้า
แจ๊ดเลย
ไปไหนโถ โอ้ยจริงจริง
แจ๊ดเอ้ยแจ๊ด
ครับ
แจ๊ดช่วยไหว้น้องเขาหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
นมใหญ่หัวพ่อไปอย่างเงี้ย
โทษก็ไอ้หัวพ่อกูเล็กเองอ่ะหยิบโอ้ย เล่นเล่นไม่ดูเล่นไม่ดู อืม อืม
เหมือนกู
อืมแล้วกูสดสวยแล้วกูพาไปเอาหลังวัดนี่ด้วย
แม่ เอาอกเอาใจ
อ่ะ เอาเนี่ย อ่ะหยิบไปแล้วครับหนึ่งแก้ว
เออน้องครับระหว่างน้องหยิบน้ำพี่บีบนมได้ไหมครับ เออให้ TikTok แม่งปลิวไปเลย
โอเค
ครับ
อะไรนะ ถามว่าร้อยหนึ่งที่มึงแปะไว้ตรงนั้นมันคุ้มกับชีวิตครอบครัวกูไหม
คุณแจ๊ค ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยว เยี่ยเยี่ย มึงนี่ชุลมุนดีจริง เดี๋ยวนะเมื่อกี้วางไว้ตรงไหน
อ่ะ
น้องน้องน้องเอาวางไว้ที่เดิม น้องวางไว้ที่เดิม เอาวางไว้ที่เดิม
นี่มีลูกยังเนี่ย น้องมีลูกยังเนี่ย
มีลูกยัง
มีลูกยังเอาดีๆไม่ต้องโกหกกันเอามีน่าจะมี ถามจริงมีลูกสี่คนเหรอ สี่คนเหรอนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย ปีนี้อายุ ฮะ ไม่เกินสามสิบน่าจะยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ฮะเนี่ยเอาแล้วอายุเหลือเท่าไหร่อะเรา
แม่ อายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุแค่ยี่สิบแปดฝากไว้สี่สิบ
แหม
ไม่ต้องพูด
ตกลงกล้าหยิบไหม
ฮะ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
มึงดูไอ้ตั๊กหยิบเงินนะ
แล้วก็ถ่ายคลิปอยู่ด้วย หลังวัดได้ไหมมืดๆอ่ะเดี๋ยวจะล้วงให้ยับเลย
อะไรนะ หนูมากับใคร แล้วแฟนอ่ะเอาตรงๆแฟนมาไหมในวัดในวาอย่าโกหก
เพิ่งเลิกไป
นานหรือยัง
สองนาทีที่แล้ว
เอาดีๆ ขึ้นมาอย่าตลกเอาจริงๆ
เออ ตลกตลอดเลย
อะไรเอาจริงๆมีแฟนไหมตรงๆเอาตรงๆมีแฟนไหม
เพิ่งเลิกไป ไม่มี
แล้วอยู่กับใคร
อยู่กับลูก
กี่คน สองคนตอนนี้คือโสด อะ
ไม่สนิท
ไม่สนิท อะ มีคนคุยปากดีน่าพาไปเอาตรงนี้
อ่ะหนึ่งแก้วไปแล้วเรียบร้อยนะอ่ะ เอาพี่บองคุยเลย
หนูหนู ไอ้เดี๋ยวไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คถ้าใส่แว่นเหมือนแม่มึงเลย
ใจรักเหรอ
หนูวันนี้ไม่อยู่บ่อนไพ่ดัมมี่เหรอลูก
ไอ้สัตว์ เอออ่ะหนึ่งแก้วคุณแม่
เหมือนยืนคุยกับแม่ซื้อยังไงไม่รู้เนี่ย
เอาแม่หนึ่งแก้วแม่
แม่ให้มาร้อยแล้วนะแม่ให้มาร้อยแล้ว
โอเค โอเคน้องซื้อใช่ไหมครับอ่ะมาเรากับพี่แจ๊คเลยลูกอ่ะมา
อ่ะ ครับ
โอเค โอเคครับอ่ะรับไป
โอ้ แล้วแม่ค้าไปไหนเนี่ยอ่ะ
แม่ค้าอยู่ไหนละ แม่ค้าขึ้นขึ้นมารับเงินข้างบนเลย ขึ้นมารับเงินข้างบนขึ้นมา ขึ้นมา อะไรครับ อะไรนะครับ ขอแก้วหนึ่งครับครับผมไอ้ตังครับ
อ่ะ
ครับผม อ้าโอเค เอามาเอาเอาเอาให้พี่เขา
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวมารับเงินกันจากพี่แจ๊คเลยเจ๊เจ๊
ไม่แล้ว ไม่แล้วแม่เขาตังแม่เขาอยู่ไหนอะแม่ที่ขายของอะ
เจ๊ขึ้นมาเจ๊
โอ้โห รวยยับเลยเนี่ยวันเนี้ย
อืม
ผมบอกแล้วคุณอาจจะเห็นน้องแจ๊สเนี่ยอาจจะเป็นแบบเด็กแว้นๆแต่เขาคนใจบุญครับ
โชคดีเลย
นะฮะใครจะไปคิดครับจากเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ จากเด็กไม่เรียนหนังสือวันหนึ่งครับเป็นซุปเปอร์สตาร์นี่นี่ ลูกกะหรี่แท้ๆ โอ้ดูสิครับ
แต่ผมโชคดี ผมทำงานทำการเนี่ย
ครับ
ไถ่ตัวออกแม่มาได้ ไถ่ตัวแม่ออกมาได้
ครับ
อ่า
แล้วเผอิญแม่ผมบัตรกะหรี่หมดอายุพอดี
เออ
ไม่เหมือนแม่มึง
เป็นไง
ทำตลอดชีพ นี่ล่าสุดไปต่างประเทศมีใบกะหรี่สากลแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอเวน
แม่กูยังขายอยู่วะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูจะไปซื้อ
อ่ะ อ่ะ
ไหนหมดยังหมดยัง
แม่อ่ะ
อาเจ๊มา รับจากพี่แจ๊ค
ครับ ฮะ อะไรนะยังไม่มีใครเอาเลยเหรอ เออมา ไอ้พวกนี้ถ้ามันเล่นกับเราข้างล่างนี่มัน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 จะรู้ฤทธิ์พวกเราเลยนะ
ไม่กล้า
เออ
ไม่กล้า
มันไม่กล้า อ่ะเอาเลยลูกไม่ได้ลูก มันไม่ดีลูกหนูได้คอนเทนต์ครอบครัวพี่เสียหาย
พี่แจ๊ดพี่บอลบอกว่าให้พูดว่าไอ้ไอ้แจ๊คเอาแก้วหนึ่ง
อ๋อมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มึงอะมึงอะขึ้นมานี่
ขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เสียงก็เสียงก็รู้เลยไอ้สัตว์เป็นกระเทยเชื่อกู
ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นมา
ร้อยเอาบาทเดียวครับป่ะมาร้อยเอาบาทเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงว่าไงนะแจ๊คเป็นกระเทยเหรอ
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยที่เดินอย่างนี้ อีดอกเดินตูดปิดตั้งแต่เด็กเชียว
อ่ะแม่มา อ่ะอ้าวลงเลยอีดอก เออ
รีบมารีบไปเลยเฮ้ย
หมดยัง อ่ะ
ใครอีกฮะ
โอ้มีน้ำใจมากไปปล้นใครกลางทางมาก่อนไม่ได้หรอก มามาป่ามา
มือปืนเลยเนี่ย
ป่าป่าให้เขามา โอเคนี่ป่าน้ำไปนี่
โอเค
อันนี้ก็หมดหรือยังหมดแล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
ฮะ
โอเคครับ
หมดชัวร์นะเดี๋ยวให้
กูเห็นหลายกูเห็นหลายวัดแล้วสักพักเอาน้ำเขียวไปอยู่ฝั่งนู้น
กูเคย
<laughs> เออ
โอเค
ฮะ
โอเค
อะไรนะ อะไรนะ
หนูลงแล้วนะ
เออมึงเรื่องของมึงดิ กูไปห้ามมึงให้อยู่ป่ะล่ะ ใช่ป่ะล่ะอันนี้แก้วหนึ่ง
อะไรนะ
มาเก็บตังค์หนูก่อน
มาเก็บตังค์ ไอ้แม่งเอ้ย ฮะ
อ๋อเราซื้อใช่ไหมเอามามามา
อ่ามามา
มามามา มา
พี่คนนั้น
มันมันใช่เรื่องที่กูต้องมาช่วยขายไหมกูถามจริงไอ้เหี้ยทำงานบนเวทีก็เหนื่อยพอแล้ว
ไอ้แจ๊ค
แล้วกูต้องมาเหนื่อยกับนมอีนั่นอีกให้กูหยิบจังเลย เดี๋ยวกูเอาตีนขี้พระดราม่ากูอีก อยู่ลำบาก
เอางี้มือก็ไม่ได้
เออ
เท้าก็ไม่ได้
เออ
ปากก็ไม่ได้
อืม
มึงเอาหัวไถ เอาหัวไถเลยมึงเชื่อกู หนูเขาไม่ได้แกว่งเท้าหาเสี้ยนเรานี่แกว่งหอยหาหำพวกพี่จริงๆรู้ตัวไหม นั่นแน่
ลักลักษณะติดติดไลฟ์สดจริงนะเนี่ย ไอสัตว์ power bank ใหญ่กว่าอิฐมอนอีก
ถ้าอย่างนั้นเมลอนมา
โอเค มา
เมลอนมา
จากคนนี้มาชื่ออินเมลหอยา หอยา น่ารักสดใสที่มีหัวใจไว้กินพี่ กินพี่ แถวนี้แหละไม่มีมันคงแค่ขวดนี้ เอาแหลกคือมีมีแซ่ทุกเพลงแน่ๆฉี่เอา
สุภาพสตรีฟังให้ดีสุภาพสตรีฟังให้ดีใครหน้าตาดีร่อนดีกว่าอีเมรอนผมขอเชิญห้าคนบนเวที